ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตองครับ ให้ชมเปตองโอ้โหโดนหินครับ ทีมยาย่า2เจอกับทีมซุปเปอร์ช่าง3นะครับตอนนี้ เป็นการแข่งขันรอบ8ทีมนะครับ เป็นรอบตัดบนนะ ป้าต้อยจะขึ้นมาครับอันนี้ทั้งตีทั้งเข้านะครับตีได้ด้วยป้าต้อย เกือบเปลี่ยนนะ ลูกน้าต้อยน่าจะได้อยู่ พี่ตุ่นเข้ามาอีกลูกหนึ่งฮะไม่ถึงฮะ รอบนี้พี่ตุ่นหลุดนะ อ้าวได้หนักกว่าเดิม พิละเตะครับลูกนี้ป๊อกว้าวสวยมากข้ามหัวมา
เราเจอสายพี่ย่าแล้ว
ใช่ โอ้น้าต้อยชนพี่ตุ่นเข้ามา ก็ต้องเอาชนะ ไปก่อน อ้าวมาสองเลย <laughs> มือตียังไม่ได้ออกด้วย ชนยังไงอะมาสองเลย พีระต้องเข้าครับ โอ้ยหลุดพีระมันปิ้น ที่จริงมันก็โดนตกไม่โดนอะไรนะครับแต่ลูกเหมือนกับหมุนมาแรงมันปิ้นออกมา
เราโดนตีออกมาแล้วใช่ปะ ไม่ใช่ลูกเราลูก
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เพราะลูกมันลายเหมือนกัน
เออไม่แต่สีมันจะไม่เหมือนของเราจะเงา หวานเหมือนกันเลย
เสื้อก็ชมพูเหมือนกันด้วยนะ
มาดูนะครับ เข้าแต้ม 3อนุมัติ ดูนะครับจะเข้าแต้ม4ได้หรือไม่ ไม่ได้ ครับ
มาขึ้นมาขึ้นมา ให้โดนครึ่งใบเข้า
ดูต่อนะครับ ทีมซุปเปอร์ช่าง3นำ 3-2 แล้วตอนนี้ หลังที่2หลังที่3กำลังจะเปิดมา โอ้ลูกนี้วิ่งแรงถึงขนาดออก ตุนมา พี่ตุนก็ออกมาแรงนะครับลูกนี้
เบียร์สองป๋อง แม่บายบายอันนี้เปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนแน่ใบนั้น
ผมบอกแค่นั้น
จริงๆด้วยสวยมากครับเข้าลูกนี้สวย ดูลูกตีพี่ละครับลอยมาปั้ง กำลังแน่นเลยเข้า นัดต้อยพี่ต้อยมาตลอด
โอ้โห
เปลี่ยนป่ะเปลี่ยนไหมนะ เปลี่ยนไหม
ผมเปลี่ยนครับพี่
ท่านผู้รู้ดูเอาเอง พี่ตุ่นจะเข้ามาครับทีมยาย่า2ครับ ไม่ถึงฮะ ลูกนี้ก็เบาครับมาไม่ถึง ดูลูกเข้าพี่ละครับ เข้าคุม ดูลูกเข้าครับ โอ้กะปั่นมาทางนี้ กะชิ่งลูกนอกเข้ามา ดูลูกตีของทีมซุปเปอร์ช่าง3นะ ลอยมาโอ้ลอยสวยเหมือนกันครับลูกนี้ พี่ละเข้ามาโอ้ลูกนี้โอ้ยยังมาเปลี่ยนดิ <laughs> ลูกนี้นึกว่าจะออกนอกสนามก็เมื่อกี้ลูกมันอ้อมมา
เดินเลยมา ผมไม่เล่นที่พูดนั้นมาเลย
มาเลยตอนนี้มา
ดูลูกตีครับ ตีถูกได้แต้มเอ้า ตีลูกไหนอ่ะ เสีย4นะครับเนี่ย4แต้ม2แต้ม4แต้ม ดูน้องเขาจะเข้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ได้แต้มนะครับตอนนี้ มือเข้ามือตีเขานิ่งกว่ามือเข้าเข้าได้แต้มหนึ่งครับ ดูต่อครับ คะแนน4-2แล้วซุปเปอร์สั่งนำ อุ้ยป้าต้อยเข้าดียัง ดูพี่ละจะตีลูกนี้นะครับ โดน บอบเต็มเม็ดเลย ลูกนี้กันนะครับ ว้าวลูกนี้สวยสวย ลูกบนได้มั่ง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  น้าต้อยเข้าไปตองดีครับสองลูกเปลี่ยนทุกลูกเลย พี่ตุนเข้าหลุดครับลูกนี้ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับไปโอ้ยลูกนี้ออกเลย
สนามที่ 5 ซุปเปอร์ช่าง 2 พบกับหลัก 4สวนรถไฟได้เอ็กสนามที่5นะครับ
โอ้ย ซ้อมนี่คักหลายตีจอดสามลูกเลย สามลูกจอดหมดเลย
สนามที่6สวนรถไฟพบหลัก4 2ทีบางใหญ่2ได้เอ็ก
โอ้เหลือลูกเต็มเป่าเลย
สนามที่ 7 ซุปเปอร์ช่าง3พบหลัก4 3อบต.เมืองลางได้เอ็ก
ดูนะครับ ลูกหลังมาท่วมแล้วนะครับตอนนี้
สองข้างทวนอ่ะ
จากสนาม7เปลี่ยนเป็นสนาม9 นะครับ
เหมือนสองแต้มอยู่นะครับ
สนามที่8นะครับซุปเปอร์ช่าง1พบกับอัสสัมชัญ
ลูกนี้น้องเขาต้องตีเลยนะครับ
ได้ลูกได้เอ็กนะครับสนามที่8สนามที่10หลัก4 1พบกับภูบางใหญ่ 1สนามที่11แก้วจ๋าพบซุปสุดสวย10
ต้อง
11ก็สายเดียวกันนะครับ10กับ11ก็สายเดียวกัน
ต้องตีลูกหนึ่งตีเพื่อรับหนึ่งเท่านั้นนะครับเสียถูกเลย
สำหรับสนามที่ 7เราเปลี่ยนแปลงเป็นสนามที่9นะครับที่ซุปเปอร์ช่าง3เจอหลัก4เนี่ยครับเป็นสนามที่9อบต.โรงงานได้เอ็กนะครับ
ดูลูกตี โอ้
ติดสองใบดิแม่
ฮะ
ติดสองใบดิ
นี่ไงของเราสองแต้มแล้วไง
ใช่มันติดสองใบงั้นลูกดองข้างบน
เขายืมลูกมาตีก่อน
<laughs> ข้อสามนะครับว่าได้สองแล้วโอ้เข้าดีนี่จานนี้สามแต้มเลย ดูนะต้อยจะเข้ามาครับ โค้งมาสวย ดูพี่ตุลเข้า
เกลียดคนรู้ทันจัง
พี่ตุลเข้ามาเปลี่ยนเชย ดูลูกตีนะครับ ป้องโอ้เจ้านี้ก็แม่นนะครับเนี่ยยังไม่ผิดสักลูกเหมือนกัน ลูกนี้ออกบนน้ำหมู โทษเด้อตีนเชียร์เลย
พ่อก็สมัครไม่ได้ใช้ชื่อทีมอะไร
ดูพี่ต้นเข้าลูกนี้นะครับ
อัลโลอัลโลโลโล
ไม่ได้หันกล้องมาทางนี้มาฮัลโหลอะไรโอ้พี่ตุนเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนนิดๆครับ ลูกเข้านะต่อยก็ดีนะครับ ในโซนนะ ก็ทำให้มือตีก็เข้าง่าย ดูนะครับ น้องเขาก็ตั้งตีไม่พลาดนะครับเท่าที่เห็นตีมายังไม่ผิดสักลูกเหมือนกัน แน่ชมเราผิดให้ดูเลย ดูนะครับ ลูกนี้ โดนครับ น้าต้อยก็ตีตามได้นะครับแต่ลูกเรียนน้อยเขาไม่ได้ตีหรอกน่าจะช่วยเข้าคุมประมาณนั้น
สวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไรเราตัด แล้วก็ดูเขาก่อน น้อยเขาเหลือ4ใบเราเหลือ2 3 4ปลาในสนามเหมือนกัน
ดูพี่ตุ่นเข้าลูกนี้กันครับโหลด
แต้ม ไม่ใช่3มาไปปุ๊บ ถ้าเขาไล่ตีเราก็ เขาต้องเข้ามาก่อนเรา
ดูพี่ละเข้าลูกนี้ครับ โอ้ย
สวยเลย แม่ไม่ต้องรออะไรเลยครับวิ่งตี
อ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
สั่งตีแล้วนะ ตีได้อะ ดูนะต้อยตีลูกนี้ครับ ไหลมา โอ้เอาข้างไปนิดนึงบางทีมาเข้าวงเขาหาย
ขยับนิดเดียวก็เกมเราแล้ว
ดูพี่ละนะ ผู้สามเลย
โอ้โห 3แต้มครับ
พ่อจอดเลยอ่ะต่อครับพี่ตุ่นจะเข้ามา ตรงนี้สวยครับสวย เดี๋ยวก็อยู่ในโซนแล้วครับถ้าว่าต้อยเข้ามาเปลี่ยนได้มือตีเขาก็คงตีแล้ว ไม่ได้หลุด ลูกเข้านะต้อยครับ จบ เกือบเลี้ยวมาเปลี่ยนนะ ดูครับ ต่อยเข้ามาเปลี่ยนครับ เอาพิละเข้ามา โอ้ยพิละตีเบี้ยวครับลูกนี้ ตีใหม่ครับลูกนี้ต้องโดนนะเปิ้งจอดไกลไปมาดูนะต่อยอย่าเข้ามานะครับ ไหลมาแวบโอ้ยลูกนี้แรง กระแทกไปนิดนึง เดี๋ยวน้องเขาจะเข้ามาครับ โอ้ หลุดครับหลุด ดูน้องเขาจะเข้ามาอีกลูกครับ
อย่าเตะอย่าเตะอย่าตี แม่ อย่างนี้ดิ
ก็ยังไม่เปลี่ยนหรือยังไงไม่แน่ใจ ดูลูกเข้าพี่ตุ่นก่อนนะครับ โอ้เกือบมาถึงด้วย ทีละจะตี รับสองก่อนนะ อู้สวยครับสวยลูกนี้
เดี๋ยวผมเอามั่ง แต่เล่นนะจุกจิกอย่างเงี้ย
มาครับดูลูกเข้าน้องเขาจะเข้าได้ไหม
นิดหน่อย อันหนึ่งนะ
เหมือนลูกพี่ตุ่นได้ อ้าวพี่ตุ่นยังเหลือลูกหนึ่งนี่ครับผมนึกว่าเข้าหมดแล้ว ทางเข้าทางลูกเราสองลูกกะชนเอ้าสองเลยทีเนี้ย มาดูนะครับ ดูนาต้อยเข้ามา โอ้ลูกนี้ก็
ลูกแรกก็ซื้อตีอยู่แล้ว นี่น่าจะบาน
เอา ดูพี่ตุ่นเข้ามาลูกนี้โอเคออกนะดิ
บอบอบอ
เปลี่ยน
อย่าไปซีเรียสมัน
นี่สวัสดีครับ
สองแต้มสองแต้ม
เข้าได้ตั้งลูกหนึ่ง ดูนะต้อยจะเข้ามาครับ เบิบอ้าว กลายเป็นพี่ตุ่นชนะแล้วเนี่ยถ้ากระหลุดลูกนี้
ก้นขวดอย่างนั้นเลยดี ตอนไม่เย็นแล้วมันจะ
โอ้ตัดสินใจตีนะครับตีจอดด้วย
ตีจอดกับตีติดไม่เหมือนกัน
ขอโทษครับ
พีละเข้ามาโอ้ยไม่ถึงพีละเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
มาไม่ทันแล้วอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
แม่ใจเย็น
เปลี่ยน
เฮ้ยแม่ได้สามนะครับ3 แต้มครับบัว นี่
ดูนะครับเหลือลูก3ลูกในมือด้วยต้องการอีกแค่2แต้ม
สามแล้ว
สามนะสาม
น่าจะได้3กับลูกน้าต้อยเข้ามาลูกหลังครับ เพราะว่าอันก่อนมันได้แค่2ลูกที่ฉีกออกไปนั้นน่าจะแพ้ลูกตรงประมาณนั้น ถ้าน้องเขาเข้าได้อีกลูกหนึ่งจะเจมนะครับ ไปต้องเหลือ2ลูก มือตีเขาก็น่าจะเข้าได้อยู่มั้งครับ เพราะว่า อ้าวอันนี้ไม่ได้อะ อันนี้แพ้กลุ่มล่าง ลูกนี้ถ้าเข้าได้จะเจมนะครับ ดูน้องเขาจะเข้าได้ไหม ตั้งใจเต็มที่เลย อ้าวได้อะ เป็นว่าทีม ซุปเปอร์ช่าง3ชนะยาย่า2ไปก่อนครับ อันนี้ตัดบนนะครับ แพ้ไม่ตกรอบเข้าก็ยังไม่ชนะก็ยังไม่เข้ารอบ